สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ วิธีการการ สร้างงานการกัดป้าย ต่างๆนะครับ ด้วย คอมพิวเตอร์และเครื่องมือที่ เราเรียกกันว่า CNC Router นะครับ เราจะได้ทราบว่ามีความเป็นไปเป็นมาได้อย่างไร เพื่อที่จะให้งานเหล่านี้ มีผลสำเร็จนะครับ จะเล่าขั้นตอนต่างๆให้ ผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ โอเค เราไปดูก่อนว่าเนื้องานเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการ นี่คือ เอ่อสิ่งที่เราต้องการจากแบบนะครับ ทีนี้ แบบนะฮะมาได้อย่างไรและเรามีการออกแบบอย่างไรและเอ่อเอามาทำการผลิตได้อย่างไรก็เราก็ไปดูกันนะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของงานนี้นะครับ เริ่มต้นได้อย่างไรนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทันสมัยมาก เราก็ใช้ เอ ไอ เลยนะฮะ อันนี้คือเจ้าของงานเนี่ยนะครับ ก็ มี requirement มา เพียงเล็กน้อยนะครับ เราก็เอามา ขอคำแนะนำจาก เอ ไอ นะครับ พร้อมกับรูปอ้างอิง reference ที่เราอยากได้นะครับ นี่คือรูปอ้างอิง นะครับ ก็มีรูปดอกไม้ รูป ตัวอักษรอะไรก็แล้วแต่ที่ใจเราชอบที่เราหาในอินเทอร์เน็ตบ้างที่ไหนมาบ้างนะครับ ปกติเนี่ยนะฮะเราจะต้องให้ดีไซเนอร์เป็นคนออกแบบนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะตัว เอ ไอ เนี่ยสามารถช่วยเราได้นะครับ โดยที่ผมใช้ เอ ไอ เนี่ยฮะ DALL-E เขาอ่านว่า DALL-E บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ GPT สี่ นะครับ ผมก็บอกว่าโอเค ผมมีรูปสเก็ตตามตัวอย่าง และอยากออกแบบชิ้นงานตามตัวอย่างแบบเรียบง่าย นี่คือความต้องการ เอ ไอ ก็ถามออกมาเลยนะฮะ ตีความออกมาให้เสร็จนะครับ พร้อมกับสร้างรูป นี่คือรูปแรกที่ เอ ไอ สร้างมาให้นะครับ ก็สวยมาก โอเค ทีนี้มีปัญหาว่านะครับ คุณพี่ที่ต้องการงานเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องการมากถึงขนาดนี้นะครับ ผมก็ คุยกับ เอ ไอ ใหม่ว่าเราจะใช้ CNC ตัดงานแบบง่ายๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้จาก เอ ไอ มานะครับ จากนั้น นะฮะ เอ ไอ ก็แนะนำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเราอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนไม่ทราบก็อ่านจาก เอ ไอ ได้เลย แล้วก็โอเคลอง เอ่อให้ generate ภาพต่างๆมาซิ เอ ไอ ก็สร้างออกมาให้อีกนะครับ นี่คือทีนี้พอเป็นลักษณะงานสามมิติแบบนี้เนี่ยนะครับ เอ ไอ ไม่ สร้างจินตนาการในภาพสามมิติได้ แต่ว่าไม่สามารถเอามากัดงานด้วยเครื่องจักรได้ เราต้องมาสร้างงานใหม่นะครับ ผมก็จะมาใช้โปรแกรมพวกออกแบบนะครับ อย่างตัวอย่างก็คือ โปรแกรมที่ชื่อ ArtCam นะครับ ออกแบบเพื่อสร้างรหัส กัดงานนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งคือ เอ ไอ ก็ช่วยเราคิดนะครับ ดีไซน์ ขั้นตอนอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ยังยังต้องเป็นมนุษย์อยู่นะครับ ก็คือหมายความว่ายังต้องอาศัยผู้คน ช่วยงานอยู่นะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะก็คืออสร้างกราฟิกต่างๆที่เกิดจาก ลายเส้นนะครับ ให้กลายเป็นชุดคำสั่งสำหรับเครื่องจักร CNC นะครับโอเค แล้วเราก็นำรหัสชุดนี้นะครับ ไปเดินไปสั่งให้เครื่องเดินนะครับ โอเค เราไปดูกันว่ารหัสนี้คืออะไร นี่คือรหัสที่ได้นะครับ รหัสที่ได้เป็นการควบคุมการเคลื่อนที่ของเครื่องจักรนะครับ ก็คือ เครื่องจักรที่ได้นำเสนอไปนะครับ ก็คือ เครื่องจักร CNC พวกนี้นะครับ แล้วก็เอามา ทำการควบคุม การตัดของชิ้นงาน นะครับ หลักการมี คร่าวๆตามนี้ ทีนี้ วิธีการเรียนรู้นะฮะเราเราจะต้องเรียนรู้กระบวนการของ การออกแบบขั้นตอนการออกแบบ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะ แต่ณปัจจุบันนะฮะเราสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยออกแบบได้ ทำให้ลดเวลาขั้นตอนในการทำงานได้มาก นะครับ ทีนี้กลับมาที่ เอ ไอ อีกทีหนึ่งนะครับ พอเรามีไอเดียใหม่นะฮะเราก็คุยกับ เอ ไอ นะครับดีไซน์ออกมา แต่ภาพพวกนี้เป็นภาพสองมิติเอ่อภาพ วาดนะครับ เรายังไม่สามารถเอามาควบคุมเครื่องได้ ต้องมาการ rewrite มาเขียนใหม่เพียงเราได้ไอเดียได้แนวคิดนะครับ ก็ยังจำเป็นที่จะต้องอาศัยคนช่วยอยู่นะครับ จนจาก รูปต่างๆนะครับ ที่เราลองสร้างนะครับ พอมาถึงเราลองให้สร้างพระพุทธรูปปรากฏว่าสร้างไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาให้ผลว่า มี มีความ มีปัญหาเรื่องของทางสังคมนะครับ ก็เขาจะไม่สร้างให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพทั่วไปเขาจะสร้างให้นะครับ หรือบางคนอาจจะมีวิธีการหลอกล่อให้คุยก็ได้นะครับ ผมก็สร้างกล่อง ลองจินตนาการว่าเราอยากได้กล่อง ของขวัญปีใหม่แบบนี้ แต่มีมีลายมังกรอ่าเขาก็ทำขึ้นมาให้ นะครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้ เอ ไอ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็คุยกับ เอ ไอ ว่า โอเค ต่อมาคุณช่วยสอนเราเรื่องการทำสีหน่อย นะครับ เขาก็สอน นะครับ วิธีการลงสี นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่คือ การใช้ เอ ไอ ช่วยงานนะครับ ในปัจจุบันนี้ เราพัฒนาไปถึงจุดนี้ครับ